Cast กันอีกสักรอบกับเกม Horizon Zero Dawn นะครับคลิปนะครับในการฟาร์ม Thunder Jaw นะ รู้สึกว่าหลังจากมีการอัปเดต patch ใหม่ขึ้นมาเนี่ย Thunder Jaw เปลี่ยนไปนะครับมันมองเห็นเราปกติเรา warp มาจุด save เรามาอยู่จุดนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับตอนนี้มันเห็นเราเป็นขึ้นสัญลักษณ์สีเหลืองละ นะครับมันสังเกตเห็นเรา นะครับอาจจะทำให้ระบบการฟาร์มเนี่ยยากขึ้นไปอีกนะครับแต่มันก็ยังเดินค้างๆติดอยู่ตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่ายังเป็นบั๊กอยู่หรือเปล่า นะครับแต่สิ่งที่ เราจะพูดกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการฟาร์ม mod นั่นเอง จากข่าวที่เข้ามานะครับว่าจะมีการเพิ่ม นะครับ อัพ patch ขึ้นมาใหม่ เป็นระบบ เพิ่ม mod สีทองขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งการจะไปล่า mod สีทองในอนาคตเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากแน่นอนนะครับน่าจะล่าจาก ศัตรูตัวใหม่หรือเครื่องจักรตัวใหม่ที่จะออกมาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จำเป็นนะครับในการเตรียมพร้อมสำหรับ patch ในอนาคตหรือ DLC ในอนาคตเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของการฟาร์มตัวของเราให้พร้อมนะครับนั่นก็คือการหา mod ดีๆนะครับเอามาใส่ทั้งอุปกรณ์อาวุธและก็อุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับให้พร้อมนั่นเองนะครับซึ่ง mod ที่เราต้องการนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็คือ เป็น mod สีม่วงแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการ ฟาร์มไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาไปขายทั้งหมดนะครับ ไออันไหนที่ผมใช้เนี่ยผมก็ จะเอาไปใส่ในอาวุธไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองไปดูในส่วนของ crafting ของผมนะครับ นี่ นะครับก็จะใส่ mod ไว้หมดแล้วเป็น mod สีม่วงทั้งหมดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของคุณภาพเรื่องของความแรงแล้วก็ประสิทธิภาพในการติดสถานะต่างๆนะครับซึ่ง เราก็จะเลือกเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังหาที่สูงที่สุดได้ไม่ครบนะครับเห็นได้ข่าวว่าสูงที่สุดคือ 51% ณ ปัจจุบันใน mod สีม่วงนะครับ Very Rare ระดับ Very Rare นี้นะครับ ตอนนี้ ที่มีอยู่เนี่ยผมว่ามันก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าได้อีกผมก็จะเปลี่ยน นะครับซึ่งตอนนี้มันก็มีบางอันที่ผมก็ได้ เปอร์เซ็นต์สูงๆมาแบบระดับ50แล้วนะครับ นี่อย่างมีตัวนี้นะครับแต่ก็โคตรไร้ค่าเลยนะครับก็คือธนู Corruption นะครับ 50% เนาะ ก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็เป็นธนูที่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดี นะครับเราสามารถซื้อธนูซ้ำได้นะครับ ผมจะซื้อธนูซ้ำไว้ค่อนข้างเยอะอย่างเช่น Shadow War Bow ซึ่ง ใส่ได้3สล็อตแล้วก็ยิงได้3ธาตุแล้วก็ ยังไงเดีย มีค่า handle นะครับ handling ก็คือความเร็วในการยิงเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับยิงรัวได้ให้ monster นะครับติด stack หรือติดสถานะต่างๆได้ อย่างผมก็จะใส่ไปเลย 1 อันก็ 1 ธาตุ อย่างนี้ผมจะเน้นธาตุสายฟ้านะครับ ก็คือเน้นสถานะช็อคเป็นหลัก นะครับ ก็จะอัดช็อคอย่างเดียวเลย อันนี้ผมจะเน้น corruption ก็ corruption เป็นหลักนะครับ อันนี้ผมก็เน้น freeze ไปเลยแช่แข็งนะครับ ซึ่งอันใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะ ใช้บ่อยสุดก็คือ freeze นี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำ quest เอาอาวุธทองคำนะครับ ทั้ง 3 ชิ้นมาได้หมดแล้วนะครับ ก็คือ ตัว หนังกระติกนะครับ แล้วก็ war bow แล้วก็ ตัวปืนยิงเชือกนะครับ ซึ่ง โอเคมากเลยนะครับ กับค่า status ที่มันให้มา ค่อนข้างสูง นะครับ แต่วันนี้ที่จะแนะนำในการฟาร์มของผมเนี่ย จะเป็นฟาร์มที่แบบ เน้นไวนะครับ เน้นไวเป็นหลักเลยนะครับ เราอาวุธที่จะใช้เนี่ยก็เป็น combo ที่หลายๆ คนก็ใช้กันอยู่ก็คือ combo สถานะ freeze ก็คือยิงให้ติดน้ำแข็งก่อน แล้วก็อัดด้วยอาวุธที่แรงๆของเรานะครับ ซึ่งอาวุธที่แรงที่สุดของผมเนี่ย นะครับ ก็ จะเป็น เจ้าตัวหนังกระติกอันนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มีหนังกระติกหลายอัน เหมือน เมื่อก่อนเนี่ย กว่านี้ เหมือนผมจำได้ว่าไอ้422ของผมเนี่ยจะเป็นเกือบ700เลยนะครับ ไม่รู้มันอัปเดตแล้วมัน nerf ลงมาหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะแล้วไม่รู้ว่า combo ที่ผมจะ cast ในวันนี้จะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน เนาะที่อาวุธที่ผมใช้ 2 อย่างก็คืออาวุธติดสถานะน้ำแข็งนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้แต่ที่ผมใช้คือ war bow เพราะว่าเราสามารถใส่ธนู 3 ดอกแล้วยิงได้ มันก็เกือบครึ่งหลอดไปแล้ว นะครับค่าสถานะมันก็จะเต็มเกจเกือบเต็มเกจแล้วเรายิงซ้ำอีกไม่กี่ดอกมันก็แข็งเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้อาวุธที่แรงที่สุดของเราก็คือตัวนี้นะครับ ตัว slingshot นะครับ ยิง นะครับ อาวุธที่แรงกระสุนที่แรงก็คือเป็นกระสุน stick นะครับไอตัวที่มัน ยิงไปแล้วมันติดหนึบนะครับ มันจะยังไม่ระเบิดทันทีแล้วมันจะเป็นระเบิดเวลา ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า combo นี้มันไวขนาดไหน เพราะจากที่เรา ดูหลาย ๆ รีวิวหลาย ๆ คลิปมาเนี่ย เราจะเห็นว่า วิธีล่า Thunderjaw มีค่อนข้างเยอะ มีหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการขึงเชือกนะครับ Tripcaster ตัวนี้ ผมจำผิดหรือเปล่า Tripcaster นี้นะฮะที่ damage มัน 700 กว่านะครับ ซึ่งแรงมากนะครับ แต่ขึงการจะฆ่า Thunderjaw หนึ่งตัวนะต้องขึงเยอะมากครับ เป็น 10 เส้น ซึ่งเปลืองนะครับ การ craft ลูกกระสุนของ Shadow Tripcaster เนี่ยค่อนข้างเปลืองนะครับ เปลืองธาตุไฟ นะครับ Blast ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เปลืองเงินเปลืองทองใช้เล่นนะครับในการฟาร์ม ผมคิดว่าการฟาร์มแบบวนไปวนมาเนี่ยมันไม่ควรเสียหายหรือ ใช้จ่ายเยอะนะครับ เพราะเราฟาร์มเพื่อเอาของหรือเอาของมาขายหรือเก็บ mod อะไรเงี้ย เราก็ไม่น่าจะทำให้มันขาดทุนเนาะผมเลยมองว่า combo นี้น่าจะประหยัดงบมากที่สุด แล้วก็ไวที่สุดด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันไวขนาดไหนนะครับ ลองดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้ freeze นะครับ แล้วก็ ใส่ธนู3ดอกมาเลย นะครับ เราจะลองแบบรวดเร็วรวดเร็วหน่อยนะครับ ผมจะลุยมาเลยซึ่งหน้า ใส่3ดอกยิงอีกปั๊บ เอาละครับ แข็ง พอมันแข็งปุ๊บ เราก็จะใช้กระสุนตัวนี้ยิง นะครับ มันจะค่อนข้างแรง หรือกระสุนตัวนี้ เรียบร้อยครับ ค่อนข้างไว อันนี้ผม ยิงกระสุนผิดไปนัดหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาทำซ้ำอีกทีดูซิว่ามันจะไวไหม นะครับ เนี่ยเราก็ได้มอดมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็วาร์ปกลับไป อันนี้ผมใช้เกาะเทพด้วยเมื่อกี้อาจจะโดนมันโจมตีไปนิดนึงอาจถ้าไม่ได้ใส่เกาะเทพก็อาจจะเลือดลดลงไปนิดนึงครับ แต่ปกติแล้ว เราจะใช้แบบไม่เสียเลือดเสียเนื้อเลยนะครับ มันจะไวกว่านี้มากนะ เดี๋ยวผม ปีสงกรานต์นะครับ ผมห่างหายไปนาน เดี๋ยวเราลองวาร์ปกลับมาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราลองทำซ้ำ เนาะ ดูซิว่าเฮ้ยทฤษฎีเราเนี่ยโอเคเปล่านะครับ จุดที่ผมวาร์ป ไปสู้ด้วยบ่อยๆนะครับ ก็จะมี Thunderjaw ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตัว โมเบเกอร์ เอ้ย Rockbreaker นะครับ อยู่ไหนวะเอ่ย จำได้ว่าอยู่แถวทะเลทรายโอ้ไม่ได้เล่นนาน นี่นะครับ เรา fast travel มาเลย การ fast travel นะครับ จะทำให้ monster นั้นเกิดขึ้นมาใหม่ นะครับทำให้เราฟาร์มได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ เดี๋ยวเราจะฟาร์ม Rockbreaker 2ตัวนี้เสร็จ แล้วก็กลับไปฟาร์ม Thunderjaw ใหม่นะครับ เราก็จะล่า mod สีม่วงเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ หรือบางคนอยากจะ เล็งอยู่ที่ Thunderjaw อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองเล็งหลาย ๆ ตัวเนาะส่วนใหญ่ตัวที่ drop mod สีม่วงเนี่ยก็จะเป็น Thunderjaw นะครับ แล้วก็ตัว Rock Breaker พวกนี้นะครับ Behemoth อย่างเงี้ยพวกมอนระดับสูงๆตัวใหญ่ๆเนี่ย จะให้ mod ม่วงหมดนะครับ มาดูอันนี้กันนะครับ ไอตัว Rock Breaker เนี่ย หลายๆคน บอก เป็นปัญหามากใช่ไหมครับเพราะว่ามันมี2ตัวอยู่คู่กันเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ trick ในการสู้กับ Rock Breaker คือต้องย่อเห็นไหมเมื่อกี้ผมลืมย่อเข้ามานิดเดียวอาณาเขตมันรู้ตัวทันที นะครับ ยิงหนังกระติกใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวมันไประเบิดในดิน ยิงใส่เยอะที่สุดครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับตายไปแล้ว1ตัวคือไวมากนะครับ combo นี้ นะครับ combo นี้ไวมากจริงๆผมว่าแบบไม่ต้องไปมัวขึงเชือกขึงอะไรไม่ต้องมัวไปเจาะเกาะทำลายอะไรมันเลยครับ อย่าลืมครับ กระสุนให้เต็มไว้ ใส่ไป3ดอกเมื่อกี้ละ บึ้มบึ้มบึ้มตายเห็นไหมครับ ไวมาก เราไม่ต้องไปรีรอแบบทำลายเกาะทำลายอะไรมันเลย นะครับ ได้มอดมาละ4อันเสร็จแล้วเราวาร์ปกลับครับเดี๋ยวผมจะทำอย่างเงี้ยวนไปวนมาสัก 2-3 รอบให้ดูนะครับ เราก็วาร์ปกลับมาจุด Thunder Jaw ใหม่ เป็นไงเมื่อกี้ Rock Breaker ไวมากเลยไหม ไม่ต้องมัวไปแบบยิงขาเพื่อให้มันไม่ดำดิน อะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างเสียเวลาเนาะเราฟาร์มเราเน้นไว นะครับยิงใส่น้ำแข็ง แล้วก็ปาระเบิดดำดิน นะครับเราไม่สนครับว่ามันจะระเบิดไม่ระเบิดเพราะว่า ทันทีกระสุนมันติดแล้วเนี่ยไอ้ sticky bomb เนี่ย ดำดินไปมันก็ระเบิดในดินอยู่ดีมันก็ตายนะครับ เราไม่ต้องห่วงว่าแบบเฮ้ยยิงไปแล้วว้าวครับมันมุดดินหลบอะไรเงี้ยไม่ต้องสนเรายิงให้มันติดตัวมันไปก่อน แล้วพอเรายิงไปติดหลายๆลูกเนี่ยพอมันระเบิดรัวๆติดๆกันนะ damage มันจะสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เพิ่ม damage จากการติดสถานะ freeze ขึ้นไปอีกนะครับ มาละ โอ้โถมีคนมาแจมนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลย ผมไม่ค่อยชอบเลยนะที่แบบมีพวกทหารมาช่วยอย่างเงี้ย มันทำให้เสีย กระบวน นะครับ ดูนะครับว่าจะไวขนาดไหน เรียบร้อยครับตาย ไวมากเลยไวกว่า ตาแรกอีก นะ ผมคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีฟาร์มที่ไวที่สุดแล้วครับต่อให้ไม่ต้องมีอาวุธทองนะครับ damage มันก็ยังแรงอยู่ดีถ้าคุณฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยคุณจะได้ mod มาเปลี่ยนใส่เรื่อยๆ mod damage นะครับ คุณก็เอา mod damage นั้นมาอัพอาวุธคุณเรื่อยๆแล้วก็ล่าคุณจะทำ ใช้วิธีนี้ในการฟาร์มได้ไวมากนะครับแล้วก็ได้เยอะมาก นะครับเดี๋ยวเราลองดูอีกทีเนาะอีกสัก2รอบเนาะวนไปวนมาอย่างนี้อีกสัก2รอบ Rockbreaker เมื่อก่อนล่า Thunderjaw ทำไงครับขึงเชือกนะขึง trap นะครับ ไอตัว Tripcaster ระเบิดอย่างเงี้ยเป็น10อันเลยก็เป่าผิวปากเรียกให้มันเดินมาระเบิดตุ้มเดียวตายแต่ขึงเวลาที่ใช้ในการขึงนานมากนะครับกว่าจะขึงเสร็จ10กว่าอันเนี่ย นะกับวิธี2คือ ไปยิงสกัดให้ อาวุธปืนมันนะ disc launcher หลุดออกทีละอันทีละอันแช่แข็งมันเสร็จแล้วไปหยิบปืนมายิงใส่มันโอ้กว่ามันจะตายนะครับเลือดตกยางออกกันใช้เล่นเนาะเสียเวลาที่ผมทำนี่ผมว่าไม่น่าถึง30วิด้วยนะครับ ไม่น่าถึง30วินะครับ ผมว่ามันไวกว่ามาก เราใช้2อันนี้เหมือนเดิมนะครับก่อนเข้าโซนมาแล้วก็ เติม3ลูกธนู3ดอกไปก่อน วิ่งเข้าไปเลยครับไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อน มา
They saw me. This is it.
1 2 3 4วิ่งเลยครับ ตายไหมน่ะ ต้อง5อัน อ่ะ พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อย เมื่อกี้ผมพลาดไปหน่อยต้อง5อัน1 2 3 4 5แค่นั้นแหละครับ เห็นไหมไว เรียบร้อยครับ เราวาร์ป จริงๆไปลองตัวอื่นก็ได้ครับ Thunderjaw Thunderjaw หรือไปลอง Thunderbird Stormbird อะไรเงี้ยได้หมดนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนั้นใช้วิธีนี้ค่อนข้าง ยากมีขั้นตอน เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือต้องทำให้มันร่วงพื้นก่อนนะครับก็ใช้ปืนสลิงยิงขึงมันสัก 4-5 เส้นมันก็จะร่วงลงพื้นเสร็จแล้วเราก็แช่แข็งมันซะเสร็จแล้วก็เอาหนังกระติก นะครับยิงใส่มัน ก็จะตายด้วย combo เดียวกันนี่เองผมว่า combo เนี้ยฆ่าได้ทุกตัวนะครับ ยกเว้นบอสนะครับรู้สึกบอสมันไม่ติดสถานะ นะครับมันก็เลยใช้ไม่ได้ไอตัว Death Bringer นะครับใช้ เล่นเนื้อเรื่องเราก็เลยต้องยิงปลดอาวุธมันไปเรื่อยๆโหลำบาก นะ เดี๋ยวผมจะลองนับนะครับ ผมไม่มีนาฬิกาจับเวลานะครับ ผู้ชมก็ลองดูคลิปเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันใช้เวลากี่วินาทีในการ ฆ่า Thunderjaw หนึ่งตัว เริ่มจากที่ผมยิงนัดแรกเนาะ ยิงน้ำธนูน้ำแข็งเซตแรกใส่มันปุ๊บก็เริ่มนับได้เลย นะผมจะลองทำให้ไวที่สุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย โอ้อันนี้ช้ากว่าเมื่อกี้ไปหน่อยครับเพราะว่าเราไม่ได้เล็งไปที่จุดอ่อนมันจริงๆต้องเล็งไปที่ตัวเราจะรู้นะว่า Thunderjaw จะมีจุดอ่อนอยู่ตรงตัวมันที่เป็นรูๆต้องยิงตรงนั้นนะครับ เอาละ นะครับ อันนี้เราก็พอมองเห็นแล้วนะครับกับการวิธีฟาร์มที่แบบ ไว นะครับในการล่า Thunderjaw ไวๆทำยังไง กระต่ายโรคจิตเอ้าลืม บึ้ม รอด โรคจิตครับเห็นสัตว์ต้องฆ่า ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการ ฟาร์ม Thunderjaw กับ Rockbreaker แบบเร็วจีนะครับทำยังไงถึงจะได้ mod มาไวที่สุดเนาะ ผมก็ลองรีวิวแล้วคนอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับก็มาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับว่า ก่อนไปฟาร์มเคลียร์ของในช่องด้วยผม 70/70 เต็มไปแล้ว นะครับก่อนออกไปลุยก็อย่าลืมเคลียร์สล็อตตรงนี้ให้มันว่างด้วยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังฟาร์มอยู่นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้า